โอ้
เหมือนเจอจุดว่ะ
เออ
เออหน้าห้องน้ำ
จุดนี้บ่อยเนี่ย
13 ขีด
หายไปแล้ว
ตรงนี้ป่ะวะ ห้องนี้ป่ะ
เท่าไหร่อะห้องไหน
2 3อ่ะ เอ้ยกระดานวะ
ห้องนี้ใช่ปะ อุ้ย
เป็น
เป็นโนอะเพราะ
<laughs> ผีเป็นโน เป็นโนไง
ใช่ใช่ อุตส่าห์ได้กระดานอยู่ใกล้ๆ
ถามย้ำปะล่ะ
เย่
เอาเลยบาย
Where are you?
ทำไมดัง
Where are you? Where are you? Where are you?
<laughs> 4 ขีดวะ Where are you? อ้าว <laughs> H A L Highway ฮะ มัน
อะไรอ่ะ
Highway 2ก็ตรงนี้แหละ มัน freezing ป่ะไหม
นะ
เหมือนมัน freezing อ่ะ
ซึ่งไม่ได้ถือ นี่
นี่ไงฟีดตรงเนี้ย โอ้โห <laughs> สมอง เอ๊ะทำไมเหมือนสว่าง เอากล้องไปอีกดีกว่า EMF ดังอยู่อะ สอง สองขีด อ้าว
เฮ้ย
มันไม่มีกล้องเหรอ
เอ้า
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
ยัง
อะไรวะ เหวอแล้ว แล้วกล้องมันไปไหนวะ
เออว่ะ
แต่ <laughs> เอาไปผิดอัน โอ้โห แม่งเอ้ย freezing เอ๊ะทำไมบ้านมืดวะ
เนาะ
ปิดเบเกอร์วะ
เพื่อเหรอ
เบเกอร์อยู่ไหนวะ
อืม รอ
สองขีด
เพื่อไม่ได้อยู่ข้างล่าง
อยู่ลงรถแน่เลย
Are you here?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  Are you here?
Are you here?
เฮ้ย
ตายอ่ะ มันขึ้นใน
Freezing Spirit Box
คือในนี้บอกเดท
ฮะ
ขึ้นในที่พูดคำว่าเดทอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้พูดเดทเหรอ
เออ อย่างเรื่องอะ อืม อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย ไบค์ข้างหลัง ห้องครัว
หาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยววะ
ไบร์ทอยู่ไหนน่ะ
นี่อยู่ข้างบน เขาอยู่ไหน
อยู่โรงรถ <laughs> ใกล้ๆเลย
มันโผล่มาตรงไหนอะ
ตอนแรกก้มไปดู EMF ใช่ไหม
อืม
แล้วพอกดเปิดไฟฉายปุ๊บมันกระพริบ หันไปจะออกไง มันเป็นเด็กคานอะอยู่ตรงครัว
หายแล้วได้เจอกระดูกพอดีเลยวะ
อ่ะเรียบร้อย หายละ
เข้าห้องเจอกระดูกเลย เห็นมันอยู่ตรงไหนอะ ห้องครัวเลยเหรอ
เออ มันคานไป เนี่ยมันคานมาทางเนี้ย
อ๋อ
มันเขียนแล้วด้วย
โอเคครบละ เฮ้ยฟอสฟอสอยู่คนเดียวบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ย
อยู่ในบ้านไม่ออกมาแล้ว
เดมอนวะ
อุ้ย เนี่ย จะรอถ่ายมาข้างนอกมันไม่ตามออกมานะ
แตกซะมั้งเนี่ย มันยังเดินอยู่
นี่นะครับประตูบิดสอง
ไบร์ทไปดูที่รถที่มันยัง10อยู่เปล่า
โอเค เดี๋ยวนะ
โอเค ลงละ
แต่หนึ่งแล้วตอนนี้
สวยจัด
ยังวะ ถามแล้ว
เอาอีกแล้วดังอีกแล้ว โอเค ถ่ายละ เย็ดเค เกือบ200ป่ะ เสียงข้างบนวะ
บน
อ่า เสียงไม้ลั่นน่ะ
เปิดวิทยุบอส อันนี้แหละ เฮ้ยเหี้ย ภาพขยับ ใช่แล้วล่ะ 3 ขีดพอ
3ขีด
โทรศัพท์แม่งเด้ง
<laughs> เด้งโชว์อะไรเงี้ย
อืม มันต้องเดินผ่านแล้วแหละนะ
โอเค แล้วของ
เดี๋ยว
เอ้ย
เออเข้าไปแบบโทรศัพท์แบบ แรกวางกับพื้นแล้วอยู่ดีขยับเด้ง
2 ขีดวะ แล้วอยู่หน้าห้องแล้ว อยู่หน้าห้องแล้ววะ
ยังไงต้องย้ายไหม
ย้ายโมชั่น
ทำไมมัน ผีมันย้ายได้ยังไงบ้าง
เอ้ย 4 ขีดกลางห้อง อ้าว หายละ
ไม่ย้ายไว้นี้
เขียนว่า
นะ เอากล้องมา
ปิดไฟครับ ดูกดออฟซะหน่อย ทำไมสว่างจังวะ
ดีดป๊อปลงมาแล้ว
Are you here?
อ่ะ <laughs> ยังไม่ทันถามเลย <laughs> อ่า Freezing Freezing EMF Fingerprint
ชั้นสามลง ทำไมสามแถวนี้วะปะ
เฮ้ยเฮ้ย ผู้หญิงว่าไป EMF 5
อ้าว
เมื่อกี้เห็นปะ
ไม่เห็นเลย
เฮ้ยเฮ้ย Show yourself Show yourself Show yourself ยาวเลยวะ ผีผู้หญิงแต่แม่งแบบ เหมือนจะน่ากลัว
อย่างนี้
แบบเป็นผู้หญิงแบบผมยาวใช่ไหม
อืม
แต่แม่งใส่ชุดนอนหลายจุด
อ้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออ
ยืนอยู่ตรงไหนจะเอาไม้กางเขน
ยืนอยู่ปลายเตียง โอนิว่ะ
ใช่เหรอ
เออปลายเตียงเลยอะ
ดูดิ
Show yourself.
ยังไม่ออกมา
Show yourself. Show yourself. Show yourself.
Show yourself. ไม่ได้ถาม เอ้ย เอ้ยไม่ทันวะ
นอกมาแป๊บเดียวเองนะหรือว่ามันโดนไล่
ไม่ทันไม่
วะ
Show yourself.
เอ้ยนี่ไง ขอดูหน้าหน่อย
ไม่ได้เข้า ใกล้เรืออาหารแล้วกัน
เห็นป่ะชุดนอนอะ
เออตัวใหม่ใช่ไหม
ตัวม่วงด้วยนะ
ใช่ไหมมันผีใหม่เหรอหรือว่าไง
เออมันน่าจะเพิ่มแบบรูปร่างผีมาใหม่
มันเริ่มพัฒนาแล้ววะ
เอาวะ อาจจะมีผีไทยก็ได้นะ แบบพูดไทยได้แหละ
โอ้โห
ผีโจอี้วะ ถามปุ๊บกูพูดไทยได้
ออกฤทธิ์เลยอย่างนั้น